เรื่องนี้ไปดูโควิดระบาดทำชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงไปดู
สวัสดีค่ะ ชื่อพนิษฐ์สุขวณิชนะคะ จากจังหวัดปทุมธานีค่ะ คุณแม่อายุ 73 ปีค่ะ ตรวจ ATK แล้วพบว่าขึ้น 2 ขีดนะคะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง บ้านนี้เขาจะออกมาใส่บาตรทุกเช้าครับวันนี้หลวงพี่กับเด็กวัดก็มารับบิณฑบาตตามปกติหลวงพี่ครับทำไมวันนี้เขาไม่ออกมาล่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนขอดูป้ายสิเขาติดไว้ว่าไง อ๋อนี่ไงนี่ไงเป็นโควิดกักตัว10 วัน อ๋อเขาติดว่าเขาเป็นโควิดกักตัว10 วัน งั้นเราก็กลับวัดด้วยไหมครับหลวงพี่ กลับไม่ได้แล้วล่ะอ้าวทำไมล่ะครับ นี่ไงเราก็เอาอาหารที่คนใส่บาตรแขวนไว้ให้เขากินบ้างเขากักตัวตั้ง10 วันไม่รู้จะมีใครเอาอาหารให้เขากินหรือเปล่า โอ้โหสุดยอดครับพระรูปนี้มาบิณฑบาตที่บ้านนี้ทุกเช้าแต่เช้านี้บ้านนี้เขาติดโควิดเลยออกมาใส่บาตรไม่ได้ครับพระท่านก็มีน้ำใจตอบแทนด้วยการเอาอาหารที่บิณฑบาตมาเนี่ยแขวนไว้ให้โยมที่บ้านนี้ไว้กิน แม่แล้วไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะครับท่านผ่านมาทุกวันท่านก็แขวนอาหารไว้ให้ทุกวันทุกวันโอ้โหเนี่ยแหละครับน้ำใจตอบแทนกลับไปกลับมาระหว่างพระกับโยมหาที่ไหนไม่ได้นอกจากประเทศไทยและน้ำใจคนไทยนี่แหละครับ
ใช่ น้ำใจใครก็น้ำใจไทยนั่นน้ำใจไทยน้ำใจคนไทยช่างสุขใสสว่างงาม
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีอาหารมาแขวนไว้หน้าบ้านเรานะคะ วันที่2ก็มีอาหารมาแขวนอีก วันที่3ก็มีมาแขวนให้เราอีกค่ะ เปิดกล้องดู คนที่เอามาแขวนให้คือพระสงฆ์ที่เราตักบาตรทุกเช้าทุกเช้าอะค่ะ ปกติแล้วคุณแม่นะคะ ก็จะตื่นมาทำอาหารตักบาตรทุกวันเลยค่ะ ถึงกับน้ำตาไหลทีเดียวค่ะ แล้วก็พูดว่าผลบุญที่ทำไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ชาตินี้ก็ได้แล้ว
หลวงพ่อเอาอาหารแขวนให้แล้วช่วยอวยพรให้ด้วยล่ะจะได้หายเร็วๆ
ขอขอบคุณคุณพนิษฐ์สุขวานิชจังหวัดปทุมธานีเรื่องแขวนอาหารให้คนกักตัว